ต่อมาจะเป็นวิธีการเอาตัวโถที่ประกอบเสร็จแล้วมาประกอบเข้ากับตัวเครื่องนะคะ ก่อนที่จะประกอบโถนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องประกอบตัวโอลิงก่อนนะคะ ตัวโอลิงสีดำเนี่ยจะมีสองด้านนะคะ ให้เอาด้านเรียบนะคะ หันเข้าตัวเครื่อง วิธีการใส่ตรงแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วค่อยๆรีดจากด้านล่างนะคะ จะง่ายที่สุด นี่รีดให้เรียบแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นตัวจุกขาวแบบนิ่มนะคะ ตัวนี้จะมีสองด้านเหมือนกัน เราจะเอาด้านป้านหันเข้าตัวเครื่องนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวแกนปั่นนะคะ ใส่ตรงเข้าไปแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็หันหาล็อก ถ้าเกิดว่า มันเข้าล็อกกันแล้ว มันจะแน่นแล้วก็ไม่มีที่เราจะมองเห็นเป็นสแตนเลสตรงนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวโถนะคะ ให้สังเกตนะคะ บริเวณนี้ ตัวแกนจะมีส่วนที่นูน บริเวณโถจะมีตัวแป้นแข็งนะคะ ที่มี ร่องนะคะ เพื่อที่จะรองรับกัน ตัวนี้ วิธีการใส่ให้ใส่ตรงไปแบบนี้ก่อนนะคะ ตรงเข้าไปเลย จากนั้นเราจะนะคะดึง แกนให้มัน สูงขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะให้ตัวส่วนที่นูนของแกนนะคะ ให้พอดีกับตัวร่องของตัวโถนะคะ จากนั้นเอามืออ้อมด้านหลังนะคะ แล้วก็ดันลงไปแบบ แค่นี้นะคะ แล้วก็ดันลงไปแบบ แค่นี้นะคะ แล้วก็ดันลงไปแบบ แค่นี้นะคะ ฝาโถ อ่าตัวสีฟ้าฝั่งนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหลัง สีเขียว ใส่ไปแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นถาดรองน้ำค่ะถาดรองน้ำ จะมีร่องแบบนี้ ดันตรงเข้าไป แล้วก็กดลง แค่นี้นะคะ แล้วก็จะมีฝาปิดนะคะ แค่นี้ค่ะ